ป๊าป๊าแกชื่อประยุทธ์หรือเปล่า
เฮ้ยโหลไอ้หมวกมาจากยุคไหนเนี่ยไอ้เหี้ยพูดไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแกสลบอยู่ก็อย่าพูดเพราะว่าแกกากนะ
มึงรอกูแป๊บนึงชีวิตที่สอง
คนกากไม่มีสิทธิ์พูดไอ้หนู
เออมึงตายคนแรกเลยไอ้เหี้ย
แต่มึงก็โดนฉันตายคนแรกนะแกอย่าลืม
เหี้ยอะไรสัตว์มึงเจอกู
เออใจเย็นๆไอ้กากเอ้ย
กูเดี๋ยวมึงเจอกูหลมปล่อยให้กูมันเดี่ยวกับมันที่ปล่อยกู
เป็นกองเฮ้ยน้องปล่อยฉันจัดการเองโอ้ยน้องโทษ น้องกูขอโทษ ไปนอนพักใส่หนูเองยังกากยังค่ำเองก็ยังกากเหมือนเดิมเลยหนูเมื่อไรเองจะชนะฉันวะ เมื่อไรแกจะชนะฉัน
ไป สีอะไรดีโอ้ยสีขาวพี่โอ้ยผู้หมวกเขียวพี่สีขาวสีขาวสีขาวผู้หมวกเขียวพี่มันตึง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 
กูขอไปอยู่กับมึงแล้วกันนะ แบกกูหน่อยแล้วกันไอ้เหี้ยกูเอามันไม่ลงจริงนะเว้ย ไอ้ดูนะระวังมันย้ายพักย้ายพวกไอ้เหี้ย
ไม่ย้ายหรอก
มีคนเรียก
ใคร
ไม่รู้ไหนเรียกมึง
เฮ้ยว่าไงแกเรียกฉันหรือเปล่าฉันมืออยู่
ใช่ใช่คือผมตามพี่มาเลยตั้งแต่ห้องที่แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
สามห้องที่แล้วด้วย
เพราะว่าฉันมันเทพใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่
ก็แย่แล้วล่ะมันตามกูมาตั้งแต่3ห้องที่แล้ว
อันนี้พี่สองคนมาจากยุคเดียวกันไหมเนี่ย
คนไหน
ข้างข้างข้างพี่เนี่ย
อ๋อ สมหมาย
ส
วัสดีไม่ได้เจอกันนานนะ
ใช่
สมอนสีเป็นไงบ้างเมียแกน่ะ
ก็ยังดี ไม่เจ็บไม่ไข้ แล้วพี่เป็นไงบ้างอ่ะพี่ชาย
ฉันก็ยังสบายดีเมียแกส่งจดหมายมาให้ฉันทุกวันเลย
เขาส่งไปให้พี่ทำไมอะพี่
โอ้โทษทีนี่ฉันเผลอหลุดปากไปโอ้ยตายสิพวกฉันไม่ได้เป็นชู้กับเมียแกหรอกนะแกอย่าคิดมาก
เบียวคาวบอย
ฉันขอโทษจริง
พี่ก็โทรมาหาผมทุกวันเลย
อีสมศรีมึงเจอกู
ไม่แต่ เมียท่านพี่เป็นผู้ชายนี่
โอ้โห
ฉันว่ากำลังจะหา เมียเด็กอยู่พอดีผมขาวๆหน่อยก็ดีนะทาแป้งเลอะๆหน่อยก็ดี
ที่นอนเล่นโทรศัพท์นะ
ไม่แกสนใจแกว่างหรือเปล่าล่ะ
ว่าง
ว่างจริงเหรอ
ใจน้อยๆอ่ะใช่ครับ
แกชอบคนแก่เบียวคาวบอยไหมล่ะ
ชอบชอบ
เอาขี่ม้า
อะไรพี่จ้าจ้านี่
จ้ะอะไรของแกเนี่ย เอาละได้เลิกออกศึกแล้ว
ไป
นี่ท่านพี่แบบว่ากลับสู่สนามรบแล้วนะ
พระเจ้าบังเกิด
กดเลยครับกดเลย
ซ้ายตลอด
คันตลอดคันตลอดคันตลอดนะ
สายตลอดเขียวนะเขียวนะ
โอเคเห็นผมขับเอง
พ่อพี่ขอโทษครับ
ไปทันโอเคไปแค่นั้นเองกดบีแล้วแข่งขันด้วย
ดีแล้วดีแล้ว
ไอ้ตัวนี้เป็นแรงมาตัวนี้เป็นแรงของเราเราเป็นไกลเอ็มพีเราค่อยลงเฮ้ยเพื่อนไปเพื่อน
โหลไปเพื่อนโหล
เอานะ1 2 3ลง
มันต้องวางไงวะ
วิ่งขวาไปวิ่งขวาวิ่งขวาเลยอย่าไปกลางวงยาก
ตัวเดียวตัวเดียว
เว้งเว้งเว้ง เอ้ยเดี๋ยวข้าจัดการเองสิน้อง
ผมตาย
สิน้องร่วงแล้ว เฮ้ยใจเย็นนี่หนู สิน้องฉันมาช่วยแล้วโอ้เยี่ยมฉัน cover ให้
ของข้ามเยอะของข้ามเยอะ
โอ้โหมันหมุนมาหากูได้ไง ฉันโดนแล้ว
จบ อ๋อปิงตายมาไปขังกักดีเพื่อนกักพี่ต้องทำไม่กักคนคุ้มกันนะ
เราอยู่ใกล้เดิมใกล้กันปะ
โอเค
โอเคดำตรงนี้อ้วมาอ้วมาเพื่อนยืนนิ่งทำไมวะ
เดี๋ยวผมเองพี่เอิร์ธรอไปนึงพี่เพื่อนจุ๊บเห็นปะไอ้เหี้ยเพื่อนจุ๊บโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกแล้วฝั่งนี้ดีผู้ช่วยเนี่ยไอ้หัวเขียวเนี่ย
โอ้ยฉันจัดการให้
support
ลงมิดนะ
โอ้ยโทษเพื่อน
ไปเอาไปกักพี่
เก่งมากสิน้องฉันดูให้พวก
ระวังนะระวังนะพี่ปาเนินนะพี่ หอ
เฮ้ยดูฉันหน่อยพวก
ครบอยู่ ไว้พี่
เก่งมากพวกเก่งมาก
ครบอยู่ โอ้โหกูโดนไม้เบี่ยงตายอะไรอ่ะเกม โอเค
อยู่ไหน
แกนี่อีกแล้วแกนี่ชุบเราอีกแล้วพี่
แป๊บกูโดนสวมหลังอยู่ อุ้ยเยอะเกินตรงนี้เยอะเกิน
เพื่อนเราเยอะเกินตรงเนี้ย
เดี๋ยวฉันดูให้หัวเขียว
เฮ้ยเนิน
เฮ้ยอีนี่มาจากไหน
มันนี่ที่สัตว์โอ้โหโอเคโทษ ตาย
ท่านพี่
โอเค
ปกป้องข้าหน่อยดิข้าจะตอบไลน์แม่
โอ้ให้ตายสิเอาเหอะเอาเดี๋ยวข้าดูแลเอง
นี่มันชุบจะกดเข่าตายเว้ยมันชุบผม
ฉันดูให้
ไกล
ข้ามาแล้ว
โอเคมันกัดไกลมากพี่ปาล์ม
อยู่ไหน
พี่ดูจอผม มึงกัดกูไกลมาก
ฝั่งนู้นเหรอฝั่งเนินเหรอ
เหี้ยกัดกูโคตรไกลมึงกลับให้กูเล่นเลยไง
ไอ้ที่อะไรมาทำไม
หลังเข้าพี่ปาล์ม
นี่ดิ สวยเพื่อนคือกูให้มึงมีช็อตไงเพื่อนมึงรู้ตัวไหม
โมแกนี่โมจริงๆเลยนะพวก
มึงมาจากยุคไหนเนี่ยมึงเนี่ย
เตะหมวกหลุดเลย
เต็มเลย
เฮ้ยหลงอย่าไปด่าเขาดิ มึงไม่มีมารยาททางสังคมไหมเนี่ยมึงเนี่ย
กูเห็นมึงลั่นกับใครเพื่อนเลย
แกนี่ตัวดีเลยไอ้เก่งสีชมพู ตัวงอน่ะ
ไอ้หลงพูดดี
ตีหัวกูหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวมันโดนกูเพื่อนงอก
เหมือนที่แกโดนฉันเมื่อกี้หรือเปล่า
โอ้อะไรมึงกูอ่อนให้เอามึงเกิดมามึงเกิดมา
โอ้อ่อนให้หรืออ่อนจริงเนี่ยอ่อนน่าจะอย่างที่สอง
โอ้หลงติดตลกเหรอ
ฉันไม่ได้ติดตลกฉันติดเมียแกน่ะ
กูใครวะ
ฉันเอาหมัดฉันก็ไหว ไอ้มัน กูควักอาวุธเอ้ย ฉันขอโอกาสที่สอง แกให้โอกาสที่สองฉันซะ คือเพื่อนแกมายุ่งไง
มึงไม่โอกาสอะไรเยี่ยมกับคนไก่เด็กเหี้ย
เฮ้ยไม่มีใครมามีใครตามลงเลยเอ้ยตามมาคนนึงลงก่อนค่อยลงตรงเนินน่ะตรงเสานั่นแหละ เฮ้ยมันเอากูไป
ตายไอ้เหี้ย หมวกมันไม่ตายอ่ะโหลไอ้หมวกไอ้เหี้ย
มาฉันรอโอกาสที่สองอยู่
หลงเกิดเอาเองตายมันก็เกิดเอาเองดิ
เอ้าก็ดีไงเดี๋ยวฉันจะเอาโอกาสที่สองมาจัดการ
ตายหนึ่งพี่
สวย
ตายหนึ่งหาย
ลงเลยลงเลย ไปมันมา นวดไป ไอ้ ชุดต่อ สวย ชุดต่อเลย เอาผู้หญิงชุบกูเอิร์ธสวย
เดี๋ยวได้ไปพี่ เดี๋ยวมาปิด
แปลวนู่นแปลวนู่นตรงนี้หายห่วง
ไม่ได้ รถมันพังหมดแล้วมันมากี่ที
เอาเดี๋ยวฉันจัดการให้
เฮ้ยแกเอาตัวแกให้หลด
ฉันรอดอยู่ นี่เห็นไหมล่ะฉันรอด เฮ้ยพวกเอาหน่อย
นี่ดิ
พี่หลังบ้านกับพี่เอิร์ธเอ้ยพี่ปั๊ม
นี่เหรอพุ่มเหรอ
ไม่ได้พี่เอิร์ธทางซ้าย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 ก่อนเลยไอ้ที่น่ะ
เฮ้ยพวกจัดการสิหัวเหลืองเนี่ย
โอ้ยกูตาย
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีด
ไหวพี่ อุ้ยชิวหัวเขียวชุบกูอีกแล้ว
โอ้ท่านพี่ไม่
มาสิน้องฉันมาช่วยแกแล้ว
ผมไม่ถึงทางซ้ายหมดพี่
เดี๋ยวแกไปเลยนะเดี๋ยวฉันจัดการผู้หญิงคนนี้เองฉันชุบเขาเอง
เดี๋ยวคนนี้ผมจัดการเอง
โอ้ฉันจัดการแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องผู้หญิงที่ฉันไว ฝากเคลียร์ด้วยถึงฉันจะใช้ซันซิลก็ตามลุกขึ้นมาไอ้หนู เอามากักเอามากัก
มันตีร่างกูตาย
สวยพวกไอ้กางเกงชมพูมึงเจอกู แกจะไปไหนหนู
จะไปช่วยเพื่อน
เอ้ยฉันไม่ให้ไปหรอก
ฆ่าผมได้ปะล่ะ
ก็พยายามอยู่
ก็พยายามอยู่ละท่าน
อย่าแย่งกันไอ้หนู
ตีกูฟ้องป๊าป๊ากูแน่ไอ้เหี้ย
บอกให้ยาก
ป๊าป๊าแกชื่อประยุทธ์หรือเปล่า
เอ้ยโหลไอ้หมวกมาจากยุคไหนเนี่ยไอ้เหี้ยพูดไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยแกสลบอยู่ก็อย่าพูดเพราะว่าแกกากนะ
มึงรอกูแป๊บนึงชีวิตที่สอง
คนกากไม่มีสิทธิ์พูดไอ้หนู
เธอมึงก็ตายคนแรกเลยไอ้เหี้ย
แต่มึงก็โดนฉันตายคนแรกนะแกอย่าลืม
เหี้ยอะไรสัตว์มึงเจอกู
ใจเย็นๆไอ้กากเอ้ย
กูเดี๋ยวมึงเจอกูหลมปล่อยกูมันเดี่ยวกับมันที่ปล่อยกู
เอ้ยใจเย็นๆไอ้หนูเอ้ยหมูป่าบ้าข้างแล้วไอ้หนูหมูป่ามันบ้าข้างนี่ร่วงหมด โอ้ยแกมาเทอะไอ้โง่เอ้ย
ตัวลุงพูดมากกว่าไอ้เหี้ยต้องเล่น
เอ้ยใจเย็นๆไอ้หนูค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันเอ้ยอย่าไปทำมันไอ้นี่หมูป่ามันบ้าข้างไอ้หนูชุบฉัน เดี๋ยวฉันจะจบไอ้หมูป่าบ้าข้างนี่เอง
ไอ้หลงกูขอเดี๋ยวกับลุงมันดีลุงชุบลุงมันดี
มาจะได้ปล่อยให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยไอ้พวกเด็กเมื่อวาน
มาลุงมาดีลุงสีขาวลุงไม่หยุดเนี่ย
มาเดี๋ยวฉันจัดการให้มา
ตรงถนนที่ตรงถนนที่ตรงนี้มันเนินเอาเดี๋ยวดิ
ได้มา
เยี่ยมทุกเพื่อนเข้าเพื่อนมามั้ง
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ตาย โอ้ยแกกากชิบหายเลยไม่ไหว ฉันไม่ให้แกกากก็คือกากไอ้หนูเอ้ยฉันดูให้ไอ้หนูโอ้ยหนูฉันร่วงไอ้หนู ฉันขอโทษจริงฉันช่วยไว้ไม่ได้ไอ้หนูฉันขอโทษจริง
ดีนะแต่เราไม่นอน
ถ้าแกอยากแก้แกลุกขึ้นมาถ้าแก เอาได้ ฉันได้อยู่แล้วแล้วฉันไม่ขัดอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ ฉันมันก็ตึงพอควรเลยไอ้หนู
เฮ้ยรีมาพี่ไป
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยรี
สวยสวยเอาใหม่เอามาใหม่สู้
เฮ้ยข้างซ้ายข้างซ้ายขับรถอยู่รอรถอยู่ข้างซ้าย
มาขึ้นแล้ว ไปโลดสู
เราเสียแต่กำลังคนนะเราเสียแต่กำลังคนนะตอนนี้เฮ้ย ไอ้ที่นี่ขับรถตาม
อย่างน้อยมันก็มียายแหละ เพราะยายมันมานอนกับฉันอยู่
ตั้งใจ
เต็มบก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 
ฉันมาแล้วโอ้ยเพื่อนไม่รักเข็มขัดล่ะ
ลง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 สวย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 พี่สวยเล่นกันเล่นทางขวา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 
ตายแล้วเพื่อนตายได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเล่นตรงนี้เล่นทางขวา
ฉันลืมใส่เกราะ อ้าวมาเจอกันอีกแล้วไอ้หนูมาดิมา กันลงมากับฉันมา
ไปอีกหนึ่ง
สวยพวกสวย นอนพักใส่หนูโอ้ยเสด็จน้องเดี๋ยวฉันจัดการเองร่วงสองน้องที่เหลือแกจัดการ อ๋อเดี๋ยวฉันเทให้นี่ร่วงเป็นกองเฮ้ยน้องปล่อยฉันจัดการเองโอ้ยน้องโทษ น้องกูขอโทษ ไปนอนพักใส่หนูเองยังกากยังค่ำเองก็ยังกากเหมือนเดิมเลยหนูเมื่อไรเองจะชนะฉันวะ เมื่อไรแกจะชนะฉัน เหลี่ยมอะไรฉันไม่กินทุเรียนเหลี่ยมฉันน้อย มาไม่เด็กเมื่อวานซืนแกนี่ไม่ไหวกับฉันเลยนะ
ไปทางซ้ายทางซ้ายเรา
ถังขยะ
ไปไหนหนู เอ้ยจะเย็นอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน
โอเค
โอ้แกทำอะไรดิพวก
เฮ้ยมันไปชุบพี่ปั๊ม
เออไปอยู่ แกจะไปไหนแกไม่พ้นสายตาฉันหรอก
อย่าทำการท่าน เดี๋ยวเอานะ
ขอโทษมันเป็นสิ่งที่ฉันจะเป็น
ไม่มีใครเล่นด้วยนะ
ขอโทษมันเป็นสิ่งที่ฉันจะเป็นไอ้หนูจัดการหน่อย
ตอนนั้นมันตายเยอะตอนนั้นมันตายเยอะตอนนั้นมันตายเยอะพี่เฮ้ยมันเกิดไม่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 เกิด
โอ้ทำไมมันยากเหลือเกิน
ฮัลโหลพี่คาร์บอยพี่กดพิมพ์ออกยังไงอ่ะพี่บอกผมหน่อยสิพี่
เออฉันไม่รู้นะฉันเพิ่งมาเล่น
88สวยไป
เฮ้ยมันจะออกกันแล้วไอ้เหี้ย มันจะออกกันแล้ว
เดียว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 